โอเคค่ะ สารละลายโซเดียมคลอไรด์นะคะ มีความเข้มข้นร้อยละเท่านี้โดยมวล อยากทราบว่าสารละลายดังกล่าวมีความเข้มข้นเป็นกี่โมลต่อลิตร โดยกำหนดให้ความหนาแน่นของสารละลายก็คือ D สารละลายเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร มวลอะตอมเท่านี้เนาะ เอาละค่ะ ทีเนี้ยตัวเนี้ยนะคะ เราต้องการรู้ว่ามันคืออะไร นี่คือสิ่งที่เราต้องการหา เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราวางก็คือเราหาอะไร หาอะไร เท่ากับมีอะไรมาให้บ้าง มีอะไร อ่ะ จากอะไร พูดผิดนะคะ จากอะไร อ่า สิ่งที่เราหา เราหาอะไรก็คือเราหาโมลต่อลิตรนะคะ หรือโมลาร์ จากอะไร จาก ยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะคะ ร้อยละโดยมวลหมายความว่ายังไงคะ ก็คือร้อยละโดยมวลคือกรัมของโซเดียมคลอไรด์ในเท่าไหร่คะ ใน หนึ่งร้อย กรัม solution นี่คือความหมายนะคะ นี่คือความหมาย หนึ่งร้อย กรัมสารละลายนั่นเองนะคะ ความหมายของ ยี่สิบห้า เอ้ย ยี่สิบเก้าจุดสองห้า เนี่ยนะคะ เสร็จปุ๊บ ทำยังไงคะ เราเดินทางไปเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นโมลต่อลิตรนะคะ โมลต่อลิตรเนี่ย มันเป็นโมลต่อลิตรของอะไรคะ โมลก็คือ อ่ะ เดี๋ยว ถ้าเราจะเขียนชัดๆ มันคือโมลของโซเดียมคลอไรด์นะต่อ หนึ่ง ลิตรของ solution ถูกไหม คำว่าโมลต่อลิตรนะคะ โมลต่อลิตรก็คือโมล โมลต่อลิตร โมลของสารตัว ตัวละลายนะคะ โมลของตัวละลายต่อลิตร solution นั่นเองนะคะ ไปต่อเลยค่ะ เราก็ทำให้ข้างบนเป็นโมล โซเดียมคลอไรด์ เรารู้ว่าโซเดียมคลอไรด์มันคือ ยี่สิบสาม บวก สามสิบห้าจุดห้า นะคะ เท่ากับ ห้าสิบแปดจุดห้า อันนี้คือกรัมต่อโมลเนาะ อืม เพราะนั้นเรารู้ว่า ห้าสิบแปดจุดห้า กรัมของโซเดียมคลอไรด์คือ หนึ่ง โมลโซเดียมคลอไรด์ เห็นไหมคะ เราได้โมลโซเดียมคลอไรด์แล้วค่ะ ได้โมลโซเดียมคลอไรด์ออกมาแล้ว หน่วยโมลมาแล้ว เหลือแต่หน่วยลิตร เราทำหน้าที่ตามหาหน่วยลิตรไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งตอนนี้เรามีอะไรคะ เรามีกรัม solution มันยังไม่เป็นรูปร่างของ ซี เอ็ม หรือลิตร เพราะนั้นเราต้องแปลงให้เป็น ซี เอ็ม ก่อน จากไหนคะ จากความหนาแน่น เห็นไหมคะ ความหนาแน่นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร หน่วยนี้สามารถแปลงเป็น ซี เอ็ม ได้ มันก็คือเรารู้ว่า solution หนึ่งจุดสองห้า กรัม solution เพราะทำไมถึงมั่นใจว่าเป็น solution เพราะมันเป็นความหนาแน่นของสารละลาย เห็นไหมคะ ความหนาแน่นของ solution นะคะ เขาให้มา อ่ะ เดี๋ยวครูอ้นเอาลงตรงนี้ก่อนนะคะ อ่า เสร็จปุ๊บ พอมันเป็นแบบนี้ หนึ่งจุดสองห้า กรัม solution ต่อ หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตร solution ถูกไหมคะ อ่า แล้วทีเนี้ยก็คูณกับ ทำยังไงต่อคะ ตอนนี้เราได้กรัม solution ถูกตัดไปแล้ว กรัมโซเดียมคลอไรด์ถูกตัดไปแล้ว เรามันเป็นหน่วย ซี เอ็ม กำลังสาม เราไม่ชอบ เราชอบหน่วยลิตร เพราะฉะนั้นเราก็ไปต่อเลยค่ะ ก็คือ เท่าไหร่คะ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร solution คือกี่ลิตรคะ คือ หนึ่ง ลิตรนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าเราจะได้หน่วยลิตรแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าหน่วยอื่นถูกตัดไปเรียบร้อยค่ะ โมลต่อลิตรหรือยัง โมลต่อลิตรแล้วเราก็ไปคำนวณเลยค่ะว่าเลขของเราคำตอบคือเท่าไหร่นะคะ อ่า จับเท่ากับก่อน ตัดให้มันได้เยอะๆก่อนนะคะ นะ เราจะตัดเลขก่อน ร้อยตัดกับ หนึ่งพัน เหลือ สิบ นะคะ ก็คือ อ่ะ ได้ละ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า คูณ หนึ่งจุดสองห้า คูณ สิบ หาร ห้าสิบแปดจุดห้า คำตอบคือ อ้าว คำตอบคือ หกจุดสองห้า เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่าครูอ้นคิดผิด หกจุดสองห้า โมลต่อลิตร จริงปะเนี่ย ยี่สิบเก้าจุดสองห้า หาร ห้าสิบแปดจุดห้า ศูนย์จุดห้า คูณ สิบสองจุดห้า เออ คำตอบคือ หกจุดสองห้า จริงๆด้วยค่ะ นะคะ ครูคิดผิดเอง เพราะนั้นครูน่ะเฉลยเป็นข้อนี้ใช่ไหม เพราะนั้นข้อนี้นะคะ ครูต้องให้ทุกคนฟรีอีกแล้วแหละค่ะ นะคะ ครูผิดพลาดเองนะคะ ข้อนี้ฟรีนะคะเด็กๆ ขอโทษทีนะคะ อ่า นี่แหละค่ะ คือเฉลย ถ้ามีข้อไหนผิดพลาดอีก หรือนักเรียนสงสัยบอกครูนะคะ เราจะ จริงๆแล้วเราจะมาเฉลยกันทุกข้ออยู่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าถ้าใครสงสัยยังไงก็ถามครูได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ